สวัสดีค่ะทุกคน พี่มิวกี้เองนะคะ วันนี้พี่มิวกี้ก็จะมาทำคลิปกินขนมสีชมพูในเซเว่นค่ะ ไปดูกันเลยนะคะว่าพี่ซื้ออะไรมาบ้าง อันแรกนะคะ นี่เลยค่ะทุกคน อันนี้นะคะเป็นเวเฟอร์สอดไส้ครีมกลิ่นชากุหลาบตาโลซานค่ะทุกคน หืมทุกคนหอมกลิ่นดอกกุหลาบมากอะ หืมเวลาเคี้ยวนะทุกคนกลิ่นดอกกุหลาบเต็มปากเลย ต่อไปที่พี่จะกินนะคะ นี่เลยค่ะทุกคน อันนี้นะคะเป็นคุกกี้สอดไส้ครีมกลิ่นนมเย็นตาฟันโอนะคะทุกคน หืมหอมกลิ่นนมเย็นมากเลยอะนี่นะคะทุกคนเขาก็จะสอดไส้ครีมนมเย็นข้างในแบบนี้นะ หอมนมเย็นมากเลยอ่ะ อันนี้นะคะทุกคนก็เป็นเค้กโรลรสสตรอเบอรี่นะคะ ทุกคนดูสิ มันสีชมพูหวานแหววมากเลยอะ อืม มันนุ่มมากจริงๆค่ะทุกคน ตอนนี้พี่ก็เริ่มคอแห้งแล้วนะคะทุกคน พี่ขอกินน้ำก่อนละกัน และนี่เลยค่ะที่พี่จะกิน กาโตะค่ะทุกคน ที่พี่ซื้อมานี่ก็จะเป็นน้ำลิ้นจี่นะคะ อร่อยอะทุกคนมันมีวุ้นมะพร้าวข้างในด้วย และนี่นะคะ ขนมรสนมและกลิ่นสตรอเบอรี่ค่ะทุกคน มันหักนะคะทุกคน มันก็จะเป็นครึ่งหนึ่งสีขาวและก็ครึ่งหนึ่งสตรอเบอรี่ค่ะ พี่จะกินฝั่งสตรอเบอรี่แล้วกันนะคะ อืม มันมีไอ้ขนมปังกรอบข้างในด้วยอะทุกคน ต่อไปนะคะ นี่ค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นแฮมหมูนะคะ แต่ว่ายังกินไม่ได้นะ เดี๋ยวพี่ขอตัวเอาไปเข้าไมโครเวฟแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน รอพี่แป๊บนะ มาแล้วค่ะทุกคน ข้างในเขาก็จะหั่นเป็นลูกเต๋าชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ อุ้ยน่ากินมากเลยค่ะทุกคน หืม อร่อยมากอ่ะ อันต่อไปที่พี่จะกิน นี่ค่ะทุกคน ก็เป็นเวเฟอร์สอดไส้ครีมกลิ่นสตรอเบอรี่ค่ะทุกคน หืม หอมหวานอร่อยมากเลย นี่ค่ะทุกคน อันนี้เป็นพุดดิ้งรสสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็จะมีช็อกโกแลตราดด้วย ข้างในเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน เวลากินก็ต้องเอาช็อกโกแลตใส่ด้วย หืม อร่อยมากอ่ะ หืม หืม มันนุ่มมากเลยค่ะทุกคน และนี่นะคะก็เป็นโยเกิร์ตรสสตรอเบอรี่ค่ะทุกคน ก็จะมีสตรอเบอรี่ชิ้นเล็กๆมาให้นะคะ อืมและนี่นะคะ อันสุดท้ายที่พี่จะกินก็คือ ดอยคำนะคะทุกคน แต่ว่าพี่ไม่อยากกินเลยอะทุกคน เพราะว่ามันเป็นน้ำมะเขือเทศ แต่มันยังดีตรงที่ว่ามันยังผสมเบอร์รี่แล้วก็ทับทิมรวม พี่ก็เลยคิดว่าคงจะกินได้อยู่หรอกมั้ง อันนี้พี่ไม่ให้ผ่านนะคะทุกคน พี่ไม่ชอบอ่ะ ทุกคนเคยกินของสีชมพูในเซเว่นอันไหนบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะ และถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามพี่ก็อย่าลืมไปกดติดตามด้วยล่ะ และฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย